พี่ขอดูหีเลยขอดูหี พี่เคยพี่เอาแย่เอานิ้วแย่ได้กี่นิ้วพี่ปกติ
2 นิ้ว
โอ้โห
เอ้ยไหนลองนี่พี่
ที่ไหนพี่ทำมาดูหน่อย เออพี่ทำมาดูหน่อย ไม่ทำกับทำกับหีพี่ทำกับหีทำกับหี พี่มาหันกล้องมาหันกล้องมาหัน พี่มันไม่เห็น
มันไม่เห็นพี่
มันไม่มาเห็น อย่ามาใกล้พี่อย่ามาใกล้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 ขอร้อง
ถูกโจมตี
เออแสงสว่างไม่พออ่ะพี่แค่นี้ก็พอละอ่ะ พี่แย่เข้าไปเหรอ
อะไร
พี่แจ๊นน่ะ
เลยนี่
เร็วพี่เร็ว
พี่ลองแบบกระดิกข้อมือนี่
พี่ลองเอามือออกแบบนี้ได้ไหมเอามือออกแล้วอย่าทำใหม่ผมอยากเห็นตอนยัด พี่อยากเห็นตอนยัดอ่ะ เอานิ้วออกไปเลยได้ไหมพี่เอานิ้วออกไปเลยได้ไหม เดี๋ยวเอามือออกก่อนพี่ขอเห็นตอนยัดใหม่
ที่บอกตัวจริง ไม่ได้ผมจะได้พูดกับพี่
เริ่มเลยพี่เริ่มเลยบรรเลงเลยพี่
แล้วเสียงด้วยพี่เสียงด้วยเสียงด้วย
เสียงอะไรไม่มีเสียง
พี่ว่าเดี๋ยวมานะพี่เมื่อกี้พี่เดี๋ยวมา
เฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยว
บรรเลงพี่บรรเลงเลยบรรเลงเลยบรรเลงเลย
ยัง แล้วยังไม่สุดเพื่อน
Dark Slayer ออกมาแล้ว
เสียงด้วยพี่แล้วเสียง
เอ้ยไม่ทำอะไรเลยเสียง
แล้วแบบลองแบบมีเสียงนะ
วันนี้ก็จะมาเล่นเกมกับเพื่อน
เอางี้ให้
เฮ้ยแต่ผมเล่นเกมด้วยพี่เล่นเกมไหนพี่เล่นเกมอะไรพี่เล่นเกมอะไร
เกิดหมายขอร้องเลยพี่
เหรอพี่
ROV
เอ้ยเนี่ยผมเล่นด้วยผมเล่นด้วยผมเล่นด้วย
โอ้โห
โอ้โห
พี่แรงอะไร
เฮ้ยพี่กูพร้อมแบกกูพร้อมแบกพี่
ไอแมวได้ทุกเกมอ่ะ
พร้อมแบกกูพร้อมแบกพี่กูพร้อมแบก
เดี๋ยวพี่ไอแมวนี่นะคอนเมนะ
อันนี้ ผมอยู่ silver ผมเล่นได้ไหมเนี่ย
ไม่พี่
เออหาคนแบกหน่อยได้ไหม
มาผม
ได้อะพี่ได้เลย
ไม่เอา
โอ้ยมาเลยมาเลย
ไม่
ได้เลยได้
บอกให้
คือพี่
เนี่ย ให้กูเถอะให้กูเถอะไอพวกเหี้ยให้กู
ได้พี่ได้พี่
ไม่แต่ต้องรู้ก่อนนะ
เถอะ รู้ก่อนพี่รู้ก่อน
ลุกอะไร
แมว แมวต้องรู้มือนะแมว
เฮ้ย
โอ้ย พี่แหวกให้ดูได้ไหม อันหลังเนี่ยพี่โอ้โห พี่ไม่ใกล้กล้องได้ไหมพี่นั่งพับเพียบบนเก้าอี้ได้ไหมนั่งชันเข่าบนเก้าอี้อะ
ไอ้นี่ดูมาเยอะ
ได้ไหมพี่อันนี้พี่โทรใน
เรียน
iPad หรือว่าอันนี้
iPad
พี่เอา iPad ถือลงมาข้างล่างได้ไหมถือ iPad ลงมาข้างล่างได้ไหมแบบขอดูข้างล่าง